แมว
แมว
ไก่
ไก่
พ่อแม่
我觉得这词好像民众说的。
พ่อแม่
<laughs>
第三个句子是今年我二十五岁。
ปีนี้กูยี่สิบห้าปี
ปีนี้ฉันยี่สิบห้าปี第四个句子，猪肉怎么卖？
เนื้อหมูตั้งไหลไก่
เนื้อหมูขายอย่างไร
ชาวจ้วง ชาวจ้วงส่วนหนึ่งสนใจประเทศไทย พวกเขาก็ดูหนังไทยละครไทย ไม่แตกต่างจากคนลาวคนไทยใหญ่และคนกัมพูชา ที่ชอบดูหนังไทยและละครไทย ชาวจ้วงเป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศจีนที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในจีน และมีถิ่นฐานอยู่ที่เขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วงทางตอนใต้ของจีน ภาษาพูดของชาวจ้วงเป็นภาษาตระกูลเดียวกับภาษาไทยสาขาไทยกระได วันนี้แอดแปลคอมเมนต์ชาวจีน คอนเทนต์จากคลิปชาวจ้วงฝึกพูดภาษาไทยที่กำลังฮิตในติ๊กต็อกจีน เปรียบเทียบภาษาไทยภาษาจ้วงในคลิปมาเล่าสู่กันฟัง บทความทั้งหมดแปลมาจากภาษาจีน โดยใช้ Google ช่วยแปลอาจมีความหมายผิดเพี้ยนไปบ้าง ต้องขออภัย มาลองฟังมุมมองแรกกันครับ
ในฐานะคนสัญชาติใด ฉันคิดว่าภาษาไทยกับภาษาไดและจ้วงเหมือนกันทุกประการ แค่สำเนียงเสียงแตกต่างกัน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันจะเพิ่มความสามารถทางภาษาไทยในเรซูเม่ของฉันในอนาคต ห้าห้า
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันสามารถเข้าใจภาษาไทยของเขาได้ดูจากซับไตเติลอ่านคำบรรยายคำวิเศษของผู้เขียน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ทำไมฉันมาจากมณฑลกวางสีและไม่เข้าใจคำพูดของเขา
มุมมองท่านต่อไปครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวกวางสีไม่เข้าใจภาษาจ้วง ประมาณว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวกวางสีพูดภาษาถิ่นกุ้ยหลิวกุ้ยโจว
มุมมองท่านต่อไปครับ
ครอบครัวฉันดูละครไทยที่บ้าน และพูดตรงๆว่าเมื่อไหร่ประเทศนี้จะเปิดทีวีภาษาจ้วงบ้าง
มุมมองท่านต่อไปครับ
คนอูหมิงกวางซีเข้าใจแค่ภาษาจ้วงภาษาไทยแค่งงๆ อยากบอกว่าน่ารัก
มุมมองท่านต่อไปครับ
คุณและฉันถ้าไม่มีอะไรทำไปดูการขายทุเรียนไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ภาษาจ้วงแบ่งออกเป็นสามลักษณะใหญ่ๆ ได้แก่ภาษาซางหลินจ้วง ภาษาไปเซ่อจ้วงและภาษาหลิวโจวภาษาจ้วงมีความแตกต่าง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ตัวกูอ่านว่ากูในภาษาจ้วง และอ่านว่าฉันในภาษาไทย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ภาษาจิงซีจ้วงเหมือนภาษาไทยมากกว่าภาษาจ้วงของคุณ พลเมืองที่มีความสุขของฉันมีความสุขพลเมืองฉันห้าห้า
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฟังดูเป็นภาษาไทยมากกว่าภาษาจ้วงอย่างไร ภาษาไทยของเธอใกล้เคียงกับภาษาจ้วงของเรามาก แต่ภาษาจ้วงเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยเข้าใจ
มุมมองท่านต่อไปครับ
คำจ้วงก็ยังมีความแตกต่างกันทุกที่
มุมมองท่านต่อไปครับ
ชาวกวางซีบอกว่าพวกเขาไม่เข้าใจและสับสนจริงๆ
มุมมองท่านต่อไปครับ
คุณพูดได้เฉพาะภาษาถิ่นไปเซ่อจ้วงเท่านั้น มีภาษาจ้วงมากมายในกวางซีฉันพูดภาษาจ้วงด้วย แต่คำพูดของคุณแตกต่างจากของเรา
มุมมองท่านต่อไปครับ
เวลาฉันดูละครไทยธรรมดาธรรมดาไม่มีความกดดัน เข้าใจเกือบหมดแหละจากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
คุณไม่จำเป็นต้องมีล่ามเมื่อคุณไปประเทศไทยพูดช้าๆคนไทยฟังเข้าใจ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ปรากฏว่าคุณพูดไทยได้งงทำไมฉันยังไม่เข้าใจ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ภาษาจ้วงของฉันในเมืองเก่าผิงกัว ใกล้เคียงกับภาษาไทยมากกว่าภาษาจ้วงในวิดีโอ
มุมมองท่านต่อไปครับ
ภาษาจ้วงอาจสื่อสารกันได้ ภาษาไทยนี้เหมือนกับภาษาใดของเราใครเข้าใจบ้าง
มุมมองท่านต่อไปครับ
เสียงและความหมายบางคำคล้ายกันมาก แต่เวลาดูละครไทยรู้สึกว่าต่างจากภาษาจ้วงมาก
มุมมองท่านต่อไปครับ
ไม่เข้าใจภาษาไทยเลยฉันยังต้องอ่านซับไตเติลอ่านคำบรรยาย แล้วเสียงและความหมายบางคำคล้ายกันมากจากกวางซี
มุมมองท่านต่อไปครับ
บรรพบุรุษของไทยก็อาจจะเป็นคนจีนด้วย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันจะซื้อทุเรียนฉันจะกินทุเรียนห้าห้า
มุมมองท่านต่อไปครับ
ทำไมฉันถึงเดาได้นิดหน่อยหลังจากฟังบทสนทนาระหว่างแม่กับลุงและป้าของฉันที่บ้าน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันมาจากสัญชาติจ้วงและฉันพูดภาษาจ้วงได้บ้าง สำเนียงภาษาไทยและจ้วงของหญิงสาวในคลิปพอฟังเข้าใจ
มุมมองท่านต่อไปครับ
คุณสามารถพูดได้ว่าสำเนียงต่างกัน แต่คุณไม่สามารถพูดได้ว่าคนอื่นผิด ฉันพูดภาษาจ้วงเองแต่สำเนียงจ้วงของฉันแตกต่างจากของเธอ และภาษาจ้วงบางภาษาก็ออกเสียงต่างกัน
มุมมองท่านต่อไปครับ
สนับสนุนเขตปกครองตนเองประชาชนกว่างซีจ้วงเพื่อฟื้นฟูภาษาจ้วง ใครเห็นด้วยยืนขึ้นภาษากวางสีจ้วงห้าห้า
มุมมองท่านต่อไปครับ
มันเป็นความแตกต่างระหว่างกวางตุ้งในกวางโจวกับกวางตุ้งในฮ่องกงโดยพื้นฐานแล้วรากของภาษาอาจมาที่เดียวกัน
มุมมองท่านต่อไปครับ
ผู้พูดภาษาจ้วงรู้ภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งภาษา
มุมมองท่านต่อไปครับ
เหตุใดคำจ้วงที่ฉันรู้จึงมีความแตกต่างกันอย่างมาก
มุมมองท่านต่อไปครับ มุมมองท่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้
เรียนภาษาไทยและรู้สึกเหมือนกำลังเรียนภาษาถิ่นของตัวเอง จะเรียนง่ายไหมก็เรียนไม่ยากแค่คุณดูหนังไทยบ่อยๆก็จะเข้าใจภาษาไทยมากขึ้น
今天这个视频，我们来比较几个泰语和壮话的句子。首先，第一个句子是我要去吃饭，壮话。
กูอาไปกันเฮา
泰语是ฉันจะไปกินข้าว。然后第二个句子，我妈喜欢喝酒。
แม่กูไม้กันเล่า
แม่ฉันชอบกินเหล้า。第三个句子是今年我二十五岁。
ปีนี้กูยี่สิบห้าปี
ปีนี้ฉันยี่สิบห้าปี。第四个句子，猪肉怎么卖？
โน่หมูตั้งไรกาย
เนื้อหมูขายอย่างไร。第五，他在后面。
เตอูป้ายลัง
เขาอยู่ภายหลัง。第六，这只狗不咬人。
ตัวหมานี้มีหับหุ่น
หมาตัวนี้ไม่กัดคน。第七，今天有雨。
งอนนี้มีหุ่น
วันนี้มีฝน。第八，我妹不在家。
นวงกูมีอูหลาน
น้องฉันไม่อยู่บ้าน。第九，我看不见你。
กูล่ามีหันมัง
ฉันมองไม่เห็นเธอ。第十是数字一到十。
一、二、三、四、ห้า 六、七、八、九、十。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ออกไป
ออกไป
กินข้าว
กันเฮา
ไปเอา
ไปเอา
ซื้อ
ซื้อ
ขาย
กาย
ลงไป
ลงไป
ฝนตก
ขุนตก
ไป
ตาย
หมู
หมู
ม้า
หมา
แมว
แมว
ไก่
ไก่
พ่อแม่
我觉得这词好像民众说的。
พ่อแม่ 笑点在哪儿？พ่อแม่
พ่อแม่
น้ำ
ลำ
ตา
ตา
ปาก
ปาก
ขา
กา
หนู
หนู
นอน
นอน
ประตู
ปักตู
เหล้า
เล้า
เตือน
เตือน
ลม
ลม
ไม้
ไม่ไม่
ดิน
ติน
ลุ่ง
这个是脸。
ปี
ปี
เมีย
เนย่า
เผือก
เปียก
ดี
ตี
น้อย
น้อย
หวาน
หวาน
เบา
เป่า
หนัก
นับ
อิ่ม
อิ่ม
แพง
แปง
แพง
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมของคุณที่ร่วมแสดงมุมมองต่างๆ เพื่อได้นำมาต่อยอดทำคลิปต่อๆไปครับ